ต่อ EP สองค่ะ สัทธามมตาหาราคชามิศกาจายัสสินโนท่าน่ายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสเตทัศถากยาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมนโตว,นวันวะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวะนังเคมิยาดุสิตายามากัดทกกาจายัสสินโนลัมพิตะกาลามัชเชสถาโสตินามาจะอาสุวานิมมานาราตินโนอาคูอัฐาคูประนิม,มิตาท่เสตทัศถากยาสเพนานัตตวันนิโนอิทิ โตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนมวัฒนาอภิกรรมุงพิคุณังสัมมิติงห์วะนางสทัศเสเตเทวานิไกยาสเพนะนะตวันนิโนนามันวาเยนะอาคันชุงเยจันเยะสะทิสาสหาปวุฒ่าชาติมักคีลังโอขาตินนะมนาสวังท่าเขโมฆาตตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพมาปรมัาโตจับปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมาโรติโสจ่าโสปราฆาสัมมิติงห์วะนางสหัสพัมมาโลกานางมหาพรมา พิติทัติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสภาพิสมากายโยยสัสิโสเทเชธาอิสราอาคูปัจเจก,กะวะเสาวติโนเตใสจ่มาชาตาโตอาคาห,าหาริโตปริวาริโตจะเตเตจะสัพเออภิกันเตสินเทเทเวสัพพรม,มเกมาราเศนาอภิกามีปัสะกันณะหาสั มันที่ยังเอทะคันนะหะทะพันทะทาราเคนาพันธะมันทุโวสมันตาปริวาเรทามาโวมุจิทะโกจินังอิติตะ,ะสมาเสโนกันนะหะเนสนาอเปศยีปานินาตาละมาหัจจะสรังกตาวานาเพระวังยะถาปวุสโกเมโขท่าน่ายันโตสวุชุโกตะถาโสปัจจุทาวัติสังกุตโท อาสยังว่าเสตยจะสับพังอภิญญายะอว,ะวักิตวานาจักคุม,มาตะโตอามาันตยิสถา สาวกเกศาสนรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิโวเตจะอาตปะมกรุงสุตวพุทธศาสนังวีตะราเคหิมุปะคามุงเนสังโลมัปิอิชยุงสเพวิชิตะสังขามาพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติสิบห้าคลมหาจักรวันใหญ่สิริทิติมติเตโชชยญาสิทธิมาเหตที่มหาคูณาปาริมิตะบุญญาที่การาสัสะ พันตะรายะนิวาระนาสามาทาสะภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะทวติงสะมาหาปุริสละลัคนานุภาเวนะอัศีตญา,านุพะยัญชานานุภาเวนะอจุตระสตะตมัคคลานุภาเวนะฉัพันนรังศียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะสะทัศสะปารมิตานุภาเวนะทัศสาอุปป,ปารมิตานุภาเวนาาาาะทัศสะปรมัตถา ระเมตานุภาเวนะสีลสมาที่ปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกุตตะรธรรมานุภาเวนะอัฐังคีกะมะขานุภาเวนะอัถะสัมปันติานุภาเวนะชาละพิญญานุภาเวนะจตุสัจญานุภาเวนะชะ ทะละพระละยานุภาเวนะสพันยุตะยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสภาพปริตานุภาเวนะราตะนาตายะสาราน,านุภาเวนะตุยหังสภาพะโรคะโสกุป,ปัตาวะบุคธาโมนุปะสันสุ ปายาสาวินาสันตุสภะอันตรายาปิวินาสันตุสพะสังกับปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตวัตสัชีเวนะสมังคิโกหุงตุสัพพธาอาคากาบพะ วานาภูมิคังคามหาสมุทาอารักากาเทวตาสาธาตุงเพอนุรักษขันตุพระวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสถาสุทธิพระวันตุเตพระวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะสถาสุทธีพระวันตุเตพระวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสถาสุทธีพระวันตุเตนักขันตะยขะภูตานังปาปักขะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏเวนักขันตะยขะภูปานังปาปักขะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏเวนักขันตะยขะภูตานังปาปักขะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัตฐ เว16พันเทรรตะคาถาอติตังนานะ วาฆเมยยนาปฏิกังเคอนาคตังยาทาตีตัมปะหินันตังอัปัตไตจะอนาคตังปัจจุปัดในจะโยธรรมตัถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามะนุพระรุไหเยอเชวะกิจมาตัปังโกชัญญามรนังสุเวนะหิโนสังขารเตนะมหาเสเนนะมจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตะมะตัน ทิตังตังเวพาเถกะรัตโตติสันโกอาจิคะเตะมุนีติ สิบเจ็ดอภินหาปัญจะเวขณปาถะชราธรรมมัมมะหิชรังอนาตีตาพยาธิธรรมมะธรรมมะหิพญาทิงอนาตีตามรณะธรรมมัมมะหิมรณังอนาตีตาสัพเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวกัมมัสสะกัมมะหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังกะลิสามิกลลายานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาพระวิสามิเอวังอัมเพหิ อผินหังปัจจะเวกขีตับพัง 18. พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมัยยังพรกวาสาวาที่ยังวิหาราติเชตวาวเนอธาอาณาธา,า,าปินที่กัสสะอารามตัสระโขพรกวาพิคูอามันเตสศพิขเวพิขวโวติ พระทัาานเตติเตพิคูพระว,ว,วาโตปัญจโสสุงพรกวาเอตะโวจะเมตายาพิกเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายาพาวิตายาหูริกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปาริจิตายาสุดสัมาราถายาเอกาถะสานิสังสาปฏิกังขากะตเมเอากาทาัสาสุข,ขังสุป,ปฏิสุขังปฏิผู้ชาติน้าปาปะกังสุปีนางปัสติ มนุษย์สานังปิโยโหติอนมนุษย์สานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาทัาสังวากามติตุวะตัง จิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีสติอะสามมุลหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมะโลกูปโคโหัวติเมตายะภิกเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพะหุลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุธาารรมราทยะอิเมเอกาที่สังสาปติกังขาอัติโอทิโสพระณนาเมตตาเจโตวิมุติอัติโอทิโส พระณาเมตตาเจโตวิมุตติอัธิทิสาพระณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอนุทิโสพระณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสพระณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาพระณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิโอทิโสพระณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเรหิพระณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเรหิทิสาพระณาเมตตาเจโตวิมุตติกตามิหิปัญจหากาเรหิ โอทิสโสพระนณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวราอภยาปาปชานิฆาสุขียตานังบริหารดันตุสัพเพปนาเวราอภยาปาปชานิฆาสุขียตานังปริหารดันตุสัพเพปูตาเวราอภยาปาปชานิฆาสุขิยตานังบริหารดันตุสัพเพ ปุคลาเวรอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอะอัตตภาวะปริยปนาเวรอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิโอทิโสพระนามเมตตาเจโตวิมุตติกัตตเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสพระนามเมตตาเจโตวิมุตติสภะอิทิโยเวรอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอะปุริสาอเวระอะพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอะอริยาเวรอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารั ตุสัพเพเทวาเวราพยาปชานิคาสุขียัตานังบริหารดันตุสัพเพมนุษสาวเวราพยาปชานิคาสุขียัตานังบริหารดันตุสัพเพวินิปติกาเวราพยาปชานิคาสุขียัตานังบริหารดันตุติ हाकार रही सोफर नामेता तो रही तो सफे थी सफे थी हाड़न तू सफे उतर थी साइया सता वेड़ आभ या पछा निखा सुन तू सफेखी ना थी साया नगपरी हारन सफे पुराया अनुठी साया सता वेड़ आभिया हाड़ी รนตตสัพเพปชิมายานุทิสายะสตาวีราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะสตาวีราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเทขินายานุทิสายะสตาวีราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหต่มายาทิสายะสตาวีราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพบุราตทิมายะ ที่สายญาสตาเวราอภยาปาปชาณิคาสุขียตานังบริหารันตุสเพปุระทิมายาที่สายปาปนาเวราอภยาปาปชาณิคาสุขียตานังบริหารดันตุสเพปัชิมายาที่สายปาปนาเวราอภยาประชาณิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพอุตรายาที่สายปาปนาเวราอภยาปาปชาณิคาสุขียัตานังบริหารันตุสเพทักขีนายาที่สายะา ปานาเวีราพยาประชานิคาสุขีอตานังบริหารดันตุสเพปุราธิมายะอนุทิสายะปานาเวีราพยาประชานิคาสุขีอตานังบริหารดันตุสเพลปชิมายะอนุทิสายะปานาเวีราพยาประชานิคาสุขีอตานังบริหารดันตุสเพตตระยะอนุทิสายะปานาเวีราพยาประชานิคาสุขีอตานังบริหารดันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวีราพยาประชานิคาสุขีอตานังบริหารดันตุสเพเหตุิมาญาณุทิศายะปานาเวีราพยาประชานิคาสุขีอตานังบริหารดันตุสเพปริมาญาณุทิศาย เวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริหารดันตุสภีพระรัติมายะที่สายยาภูตาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริหารดันตุสัพเพปัชชิมายะที่สายยาภูตาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริหารดันตุสัพเพอุตรายะที่สายยาภูตาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริหารดันตุสัพเพทขีนายะที่สายยาภูตาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริหารดันตุสัพเพ ปุราธิมายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปชานีคาสุขีาตานังปริหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายะ ภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารดันตุสัพเพตารายะอนุทิสายาภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารดันตุสัพเพทขีนายะอนุทิสายาภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารดันตุสัพเพเหตทิมาญาทิสายายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารดันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารดันตุสสะเพปุรัติมา ที่สายะปุคลาเวราภยญญาปชานีคาสุขียัตานังปริหารดันตุสสะเพยุตารายะที่สายยะปุคลาเวราพยญญาปชานีคาสุขียัตานังปริหารดันตุสสะเพทักิณายะที่สายะปุคลาเวราภยญญาปชานีคาสุขียัตานังปริหารดันตุสสเพยปุรัธิมายะอนุที่สายยะปุคลาเวราพยญญาปชานีคาสุขียัตานังปริหารดันตุสสเพปัชิมายะอนุที่สายะปุคลาเวราพยญาปชานีคาสุขียัตานังปริหารดันตุสสะเพอุตารายะอนุที่สายยะ ปุลาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสเพทักขีนายาอนุทิสายยาปุคลาเวราพยาปชะนีคาสุขีอตานังปริหารันตุสเพเหตุที่มายาที่สายยาปุคลาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสเพ อุปริมาญาติที่สายญาปุขาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังบริหารันตุสสะเพปุรัติที่มายาติสายญาตอตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสเพปชิมาญาติสายญาตอตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังบริหารันตุสสะเพอุตตรายาี่สายญาตอตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสสพเพกทินัยญที่สายญาัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสสเพ ราชที่มายาก อนุทิศายะอัตตภาวะปริยปนาเวราภยญาปัานิขาสุขียัตานังบริหารันตุสเพปปชิมายะอนุทิศายะอัตตาภาวะปริยปนาเวราภยาปัานิขาสุขียัตานังบริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิศายะอัตตภาวะปริยปนาเวราภยาปัานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสเพปทักขินายะอนุทิศายะอัตตภาวะปริยปนาเวราภยญาปัานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสเพเหตุที่มายะที่ศายะอัตตภาวะปริยปนาเวราภยาปัานิขาสุขียา ตานังปริหารดันตุสภเพปริมายญทติสายะอัตตภาวะปริยาบนาเวราพยาประชานิคาสุขีตานังบริหารดันตุสภาปุระทิมายาที่สายะอิทิโยเวราพยาประชานิคาสุขีตานังปริหารดันตุสภาปัชิมายาที่สายะอิทิโยเวราพยาปะชานิคาสุขีตานังบริหารันตุสภาอุตรายาที่สายะอิทิโยเวราพยาประชานิคาสุขีตานังปริหารดันตุสภาเทคขินายาที่สายะอิทิโยเวราพยาประชานิคาสุขีตานังบริหารดันตุสภาปุระทิมายาอนุ 的，所以，一 อิทิโยเวราพญาประชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภาปชิมายะอุทีสายะอิทิโยเวราพญาประชานีคาสุขีอตานังบริหารดันตุสภาอุตรายะอุทีสายะอิทิโยเวราพญาประชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภาทคีนายะอุทีสายะอิทิโยเวราพยาประชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภาเหตุทิมายะอิทีที่สายะอิทธิโยเวราพยาประชานีคาสุขีอตานังบริหารดันตุสภาอุปริมายะที่สายะอิทิโยเวราพญาประชาณ นิคารสุขีอตานังปริหาดรันตุสเพปุระธิมายาที่สายญาปุริสาเวราพยาปชะนีคาสุขีอตานังปริหาดรันตุสเพปัชิมายาที่สายญาปุริสาเวราพยาปชะนีคาสุขีอตานังปริหาดรันตุสเพปอุตรายญาที่สายญาปุริสาเวราพยาปชะนีคาสุขีอตานังปริหาดรันตุสเพที่คีนายญาที่สายญาปุริสา अभिया तान पड़ी हाडन सफे पूरा अनुठी साया सुखिया सफे पी माया अनुठी साया सावेरा अभियान सफे अनुठी साया पूरी सावेरा अभियान सफे ना अनुठी साया पूरी सावेरा अभी खा सुखिया हारन तो सफे थी माया थी साया पूरी सावेरा अभी आब छा निका सुखिया तानांगी हारन तो सफेद उपरि नि चुकी तान पुरी हारन तो सफे पुरा थी माया सा थी साइया अवेरा अभियान सफे पची माया थी साइया अवेरा अभियान सफे थी साया बछा निखा चुकी तान परि हाड़न तो सफे थी नाया थी साछा निखा चुकी तान परि हाड़न तो सफे पुरा थी माया अनु थी साया सफे माया अनुतिष्या अरिया वेरा अरिया भचानिका सुक्य अतानं भरिहारं तुष्पेउतारया अनुतिष्या अरिया वेरा अरिया भचानिका सुक्य अतानं भरिहारं तुष्पेथकी न्या अनुतिष्या अरिया वेरा अरिया भचानिका सुक्य अतानं भरिहारं तुष्पेहेथी माया अनुतिष्या अरिया वेरा अरिया भचानिका सुक्य अतानं भरिहा� पूरा थी माया थी साइया अना वेरा फे अभजा निखा सुखिया तानपरी हाँ तू सफे पची मैया साईया अनावेराबजा निखा सुखिया तंपरी हाड़न तू सफे उताराया थी साइया अना वेरा फैजा नहीं खासुखिया तंपरी हाड़न तू सफेखी नया थी साइया अना वेरा फे आभा नहीं खासुखिया तंपरी हाड़न तू สัพเพปุราธิมายะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารดันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังบริหารดันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังบริหารดันตุสัพเพทคีนายะอนุทิสัยะ อนารยาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหาดันตุสเพเหตทท่มายาที่สัยยะอนารยาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหาดันตุสเพเพปุริมายาที่สัยยะอนารยาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหาดันตุสเพเปุระทิมายาที่สัยยะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังบริหาดันตุสเพเปัระิมายาที่สัยยะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหาดันตุสเพเหปรชิมายาท่สัยยะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหาดันตุสเพเายาทีนาย นิคารสกียตานังบริหารดันตุสเพปราชิมายานุทิสายาเทวาเวราพยาปชานิคาสุกียตานังบริหารดันตุสเพปชิมายานุทิสายาเทวาเวราพยาปชานิคาสุกียตานังบริหารดานตุสเพอุตรายะ อนุทิสายาเทวาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสเพเพทิขิณายาอนุทิสายาเทวาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสเพเพเหติทิมายาทิสายาเทวาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพเพปริมายาทิสายาเทวาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังปริหารดันตุสเพเพพระทิมายาทิสายามนุษสาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารดันตุสเพเพปัชชิมายาทิสายามนุษสาอเวราภยาประชานิคาสุขีิ ตานังปริหาดันต <scrub> ุสัพเพตารายะที่สายยะมนุษสาวเวราพยาประชานิคาสุขียตานางปริหาดันตุสสพเพทักขีนายะที่สายยะมนุษสาวเวราพยาประชานิคาสุขียตานางปริหาดันตุสัพเพประธิมายะอนุที่สายยะ มนุษสาเวลาพยาชาลนิคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายามนุษสาเวลาพยาชาลนิคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะามนุษสาเวลาพยาชานิคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพทขีนัยยาอนุทิสายามนุษสาเวลาพยาชานิคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพเหติมายา ที่สายญามนุษสาเวราพยาประชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปริมาญาที่สายะามนุษสาเวราพยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารดันตุสเพปุราที่มาญาที่สายะาิวินิปติกาเวราพยาประชานีคาสุขีอัตานังบริหารดันตุสเพปชิมายาที่สาย วินิปติกาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสภพอุตตรายาีิสายะาวินิปติกาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสเพทักขีนายาีิสายะาวินิปฏติกาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสภพอุปริมาะานุที่สายญาวินิปติกาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสภพปัชิมาญานุที่สายะาวินิปติกาเวราภยาประชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสภีตารายานุที่สายา วินิปฏติกาเวราอภยญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทขีนายะอนุทิสายะวินิปฏติกาเวราอภยญาปชาณิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสัพเพเหตุที่มายะทิสายะวินิปฏติกาเวราอภยญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมาญะทิสายะวินิปฏติกาเวราอภยญาปชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุติอิเมเหทัสหการีเหทิสาพระรณาเมตตาเจโตวิมุติสัพเพสังสันตานัง ปีละานังวัเชตวะอปีลานายาอุปคาตังวัเชตวะอนุปคาเตนาสันตาปังวัเชตวะอสันตาเตมาปริยาธานังวัเชตวะอปริยาธาเนนะวิเหสังวัเชตวะอวิเหสายาสเพสัตตาอเวริโนหุตุมาเวริโนทุกิโนหุตุมาทุกขิทุกขิโนทุกขิตตาหุนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากาเรหิสเพสสัตตาเมตาญาติเมตตาตังธรรมังเจจาญาติติเจโตสัป พระพายาธาปะทาปะริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุติเมตตาจะเจตโตวิมุติจาติเมตาตาเจโตวิมุติเมตตาพัมมาวิหาราภาวนานิธิตา19เทวตาอุญโยคธนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุขขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตาาปตาจะนิโสกางหุนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังบุญญาสัมปทางสัพเพเทววาโมทันตุสพัพพะสัมปติเิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายาสียรังรักขันตุสพัพพทาภาวะนาพิรตาหุนตุคัจฉันตุทเทว,วตาขาตาสาพัพเพพุทธาพระปัตตมเจการในจะยังพลังอรหันตาในจะ เตชีนาราขังพ <peace> ันธมิตรสัหน <elsius> ึ่งสัพเพุทธาพระราปฏาปัจการในจักรยังพระลังอรหันตานในจักเตชีนารักขังพันธมิตสับปโซ2สัพเพภูธาพระราปฏาปัจการในจักรยังพระลังอรหันตานในจักเตชีนารักขังพันธมิสับปโซ3สัพเพุทธาพระปาตาปัจการในจักรยังพระลังอรหันตานในจักเตชีนารักขังพันธมิสับปโส4สัพเพุทธาพระราปฏาปัจการในจักรยังพระลังอรหันตานในจักเตชีนา รักขังพานามิสปปโสห้าสเพลพุทธาพระราชาประดิการในจักรยังพระลังอรหันตาในจัตเตชนะรักขังพานามิสปปโสหกสเพลพุทธาพระราปตาประิการในจักรยังพระลังอรหันตาในจัตเตชนะรักขังพันามิสปปโสเจ็ดสเพลพุทธาพระราชาประดิการในจักรยังพระหลังอรหันตาในจั รักขังพันธรรมิตรสับปะสเพ8ุทธาพระรัระตาปฏิการในใจยังพลังอรหันตาในจัดเตเชนะรักขังพันธรรมิตรสัพปสู้9ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรละในส่งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากภกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทูเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทิด